はいどうも NatZilla ですสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมก็ ครั้งที่แล้วโดนหลอกนะว่านึกว่าเป็นบทสุดท้ายเพราะว่าเขียนชื่อตอนว่า Fate Grand Order ทีนี้ก็มีบทที่ 15 ต่ออีกบทนี้นะครับผมชื่อตอน ขีคังหรือว่ากลับมานี่เอง น่าจะเป็นบทสุดท้ายแล้วนี่แหละเดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่านะครับโอเคไปกันเลย อ้าวโฟไม่ใช่เหรอ แล้วก็อันนี้เป็นมาชูพูนะครับ ขีดขีดขีดอยู่ได้อะ ค่อยยังชั่วยังอยู่ใช่ไหมมาชูเธอเนี่ยได้หายไปแล้วแล้วก็มาถึงจุดจบของชีวิตแล้วล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังสามารถมีสติอยู่ได้แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังมีสิ่งที่หลงเหลือต้องทำอยู่เพราะฉะนั้นฉันจะไม่บอกว่าขอบคุณที่เหนื่อยมามากแต่ว่าฉันจะพูด bye bye ในการลาก่อนนะ ก็ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวพูดตรงไปตรงมาเลยแล้วกันฉันเนี่ยจะทำให้เธอกลับมีชีวิตใหม่ใหม่ใหม่ต้องอย่างนี้สิ ผมเนี่ยมีความจริงแห่งการเปรียบเทียบน่าจะพูดถึงความสามารถอะไรสักอย่างนะครับตรงจุดนี้การแข่งขันและการเติบโตของเหล่ามนุษย์ความอิจฉาและก็ความแค้นทำให้เป็นแบบบริมาณขึ้นมาสัตว์ร้ายที่แบบว่ามีเอกลักษณ์ในการที่ทำให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าคู่ต่อสู้สัตว์ร้ายแห่งหายนะแคสพาริกหรือว่าโฟนั่นเองในโลกต่างกันเนี่ยฉันก็โดนเรียกว่า Primate Murder หรือชื่อ นักฆ่าผู้มีมากความสามารถนะครับผมเนี่ยในแบบว่าสังคมของมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบสัตว์ร้ายเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เลยโดนจับขังไว้ในแบบว่าเกาะร้างที่ไม่มีผู้คนอยู่แต่ว่าจอมเวทมนต์เนี่ยที่คอยดูแลฉันเนี่ยเป็นคนที่โหดร้ายมากเลยนั่นหมายถึงพี่โอนิซังแบบว่ากำลังอยู่สบายอยู่ที่หอปิดอันนั้นน่ะอยู่ๆก็แบบไล่ฉันออกมา แต่ว่าเพราะสิ่งนั้นแหละก็ทำให้ฉันเนี่ยสามารถมาถึงที่คานเดียแต่ก็มาเจอกับเธอแล้วก็ NatZilla ได้ยังไงล่ะ คุณคือ เธอเนี่ยอาจจะคิดว่าทำให้แบบว่าลำบากใจหรือเปล่านะแต่ก็นะไอ้ความรู้สึกดีๆเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าจะเจียนให้คนอื่นนั่นแหละไอ้จอมเวทคนนั้นน่ะได้พูดไว้เช่นนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันก็จะทำตามแล้วกันนะด้วยพลังเวทมนต์ที่แบบเก็บสะสมมากว่าหลายร้อยปีก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ที่แม้แต่เวทมนต์ก็ไม่สามารถทำได้การฟื้นคืนชีพคนตายแต่ถึงจะอย่างนั้นก็เถิดไอการตายในแบบว่าเทพวิหารแห่งเวลาเนี่ยมันไม่สามารถโดนนับว่าเป็นความตายในโลกแห่งความจริงได้สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือการแบบว่าเปลี่ยนพลังแห่งชะตากรรมทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยที่น่าจะเหลือแค่3วันเนี่ยหายไปแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เติบโตเต็มที่เพราะฉะนั้นก็พลังชีวิตของเธอเนี่ยก็สามารถเพิ่มให้ได้เหมือนกับคนปกติด้วยสิ่งนี้จะทำให้หลังจากนี้ผมเนี่ยกลายเป็นแค่สัตว์ปกติก็จะไม่มีความรู้หรือว่ามีเอกลักษณ์อะไรอีกต่อไป จนถึงตอนนี้ก็แบบว่าสามารถเหมือนกับว่าร้องเสียงเพื่อพูดคุยกับพวกเธอได้นะ แต่หลังจากนี้มันก็แค่เป็นเสียงร้องเฉยๆ ไม่นี่ไม่จำเป็นต้องติดใจอะไรหรอกสำหรับพวกเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ต่างกันอยู่แล้ว แต่ก็นะไอ้เรื่องที่รู้สึกเหงาๆเนี่ยก็เป็นความจริง เพราะฉะนั้นในสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะแบบบอกลาเธอน่ะลาก่อนมาชูเคียไลท์การเดินทางของพวกเธอเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสนุกมากเลยทำให้ผมที่ปกติแล้วเนี่ยจะกลายร่างกลายเป็นแบบว่าตัวที่อัปรักษ์แต่ก็ยังทำให้แบบตัวผมเนี่ยสามารถอยู่ในโครงร่างเดิมได้ โอ้ นั่นหางแล้วนั่นอ่ะ หางใช่ไหม ตัวอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นตัว เอ๊ะ เอาตัวเท่าเดิม หางใหญ่อย่างเดียว ช้าก่อน โฟซัง โฟซัง ในอดีตนั้นน่ะ นักเวทคนหนึ่งที่แบบว่าไล่แคสพาริออกมาเนี่ย ได้กล่าวว่าไปจับต้องสิ่งงดงามซะ นั่นสินะ ฉันเนี่ยได้เห็นสิ่งที่งดงามจริงๆ มันก็มีความชั่วร้ายที่สามารถปราบได้โดยไม่ต้องแลกดาบ เพราะว่าไม่ทำให้เลือดแปดเปื้อนเนี่ย ก็เลยสามารถทำให้ได้คำตอบที่สมควรจะไปถึงยินดีด้วยเหล่าคนดีแห่งคานเดีย สัตว์ร้ายที่4ได้โดนพวกเธอกำจัดแล้ว โฟคิวคิว โฟซังพวกทัวโฟฟูโฟ ข้อหนึ่งเมื่อกี้เสียงร้องอะไรน่ะ ข้อสองมันมีอะไรเลียแก้มอยู่ เสียงร้องอะไร ก็โฟนั่นแหละ รู้เยอะนะ น้องโล แม่ยิ้ม โอ้โห ยิ้มอย่างนี้ รุ่นพี่คะ เข้ามาใกล้เลย ข้อหนึ่งมาชู ข้อสองกอดกลับ ต้องกอดกลับเซ่ โฟโฟ ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ master มาชูเคลียร์ไลท์แบบกลับมาอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ข้อหนึ่งเขายังชั่ว จริงๆด้วย ข้อสองนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ กลับมาได้ยังไง เรื่องนั้นน่ะ ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ พอรู้สึกตัวแล้วเนี่ยก็มาอยู่ที่ที่แบบเลชิปอยู่ แล้วก็รู้สึกเหมือนได้รับแบบว่าเสียง แบบว่าใครสักคนเนี่ยพูดแบบใจดีใส่ แต่ว่าจำไม่ได้ แล้วก็ได้ยินเสียงคุณโฟซานเนี่ย แล้วก็ลืมตาตื่นขึ้นมา และตรงต่อหน้าเนี่ยก็มีรุ่นพี่ที่กำลังวิ่งมาที่เลชิปไงคะ แล้วก็แบบว่ายื่นมือไปแบบว่าไม่รู้สึกตัวเลย โฟซังรู้อะไรหรือเปล่าคะ โฟโฟ เอ้าตรงนั้นปล่อยกันได้แล้ว มันต่อหน้าพวก staff นะ แต่วิชี่จัง ดาวินชีจังที่แบบมากความสามารถยังไงล่ะ แล้วก็อรุณสวัสดิ์ NatZilla จังให้ NatZilla เดส ก็กว่าจะทำให้ลืมตาตื่นออกมาจากที่ coffin ได้เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ร่างกายจิตใจไม่มีปัญหา ความเหนื่อยของกล้ามเนื้อ การสูญเสียพลังงานของวงจรเวทมนต์ ถึงแม้จะมีแผลภายนอกจำนวนมากก็เถิด แต่ว่าเธอเนี่ยปลอดภัย แล้วก็กลับมาสู่คานเดียได้แล้ว ถ้าเช่นนั้นก็ต้องบอกอย่างนี้สินะแปลว่า mission complete แล้วยินดีด้วย master NatZilla ด้วยการลืมตาตื่นของเธอครั้งนี้ทำให้ Grand Order ครั้งสุดท้ายเนี่ยจบลงอย่างปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ribbon แล้วก็แบบว่ากระดาษเป็นแบบว่าเศษๆออกมา หรือว่าไอ้นี่คือ ไอ้แครกเกอร์อะไอ้ตัวอะไรนะพลุ ก็เพื่อเวลาเนี้ยก็ให้พวก staff เนี่ยเตรียมไว้ยังไงล่ะ ก็มี staff เพียงแค่ 20 คนนี่นา ก็เลยไม่สามารถทำอะไรแบบอลังการมากกว่านี้ได้ แต่ก็อย่างน้อยนะ ก็แบบแค่ดูเนี่ยก็แบบว่าอยากจะแบบอวยพรน่ะ เป็นไงบ้าง NatZilla จัง ข้อ 1 ขอบคุณมากเลย ข้อ 2 แบบว่าประทับใจมากจนพูดไม่ออกอ่ะ ขอบคุณมากเลยทุกคน ทุกคนคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นเพราะว่าทุกคนเนี่ยเหลืออยู่ที่คานเดีย ก็เลยทำให้พวกทำให้ฉันแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยสามารถกลับมาได้ค่ะ ออเดอร์ครั้งนี้เป็นชัยชนะที่ staff ของคานเดียทุกคนเนี่ยทำไว้นะคะ นั่นสินะ ตอนที่ NatZilla จังเนี่ยยังหลับอยู่เนี่ย ก็คานเดียก็กลับมาสู่มิติเวลาปกติแล้ว ถึงแม้แบบสถานที่ที่เนี้ยจะโดนทำลายไป 60% แล้วก็เถิด แต่ว่าแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวก็แบบซ่อมแซมได้แหละ ตอนที่เริ่ม Grand Order ครั้งนี้เป็นเพราะเลฟไลโนเนี่ยก็ทำให้แบบว่าสูญเสียชีวิตไปกว่า 200 คน แล้วก็ master 47 คนที่โดนแช่แข็งอยู่ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ไม่สามารถกลับมาจากจุดแปรผันได้ คนที่สูญเสียหายไปพวกนี้ด้วยมือของพวกเราแล้วไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ ข้อ 1 คนที่ไม่สามารถกลับมาได้ 1 คน ข้อ 2 นั่นคือว่าแล้ว นั่นคือดอกเตอร์โรมัน <laughs> แหมตัวฉันเนี่ยเลือก choice ผิดแล้วสินะ ไอ้เรื่องแบบคำพูดแบบเรื่องเศร้าๆเนี่ยไว้คุยหลังที่สงบแล้วดีกว่า ไอ้พวก master ที่โดนแช่แข็งอยู่เนี่ย ถ้าเกิดได้ staff จากข้างนอกมาแล้วก็สามารถชุบพวกเขาคืนมาได้แหละ คานเดียก็เหมือนกันแบบก็สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ ที่สำคัญกว่านี้คือหลังจากนี้ต่างหากล่ะ NatZilla จัง เอ๊ะ เรื่องหลังจากนี้เหรอคะ ก็อย่างที่บอกการติดต่อกับโลกภายนอกตอนนี้มันคืนกลับมาแล้ว ตอนนี้ภายนอกเนี่ยน่าจะแบบวุ่นวายมากเลย ก็เป็นเพราะว่าข้างนอกอะความทรงจำ1 ปีเนี่ยมันหายไปยังไงล่ะ ด้วยการสูญสลายของเกเทียทำให้การสูญสิ้นของมนุษยชาติเนี่ยโดนทำให้หายไป แต่ว่าไอ้1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นแบบว่าเหมือนเป็นช่องว่างนะ จากการมุมมองของคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยพอลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า 1 ปีมันผ่านไปแล้ว แล้วก็สมาคมเวทมนต์เนี่ยก็แบบเหมือนจะส่งคนมาดูทันทีแล้วล่ะ เนี่ยก็มีส่งสารมาว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแบบว่า activity ของสิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยหยุดหมดเลย มันเป็นความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ จงรายงานแบบสาเหตุแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาซะ ก็อย่างนี้นะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พวกแบบว่าพวกนั้นน่ะก็จะมาถึง แล้วที่คานเดียน่ะเนี่ยก็น่าจะวุ่นวายนิดหน่อยอะนะ ก็แปลว่าเดี๋ยวจะมีคนมาแบบว่าตรวจสอบใช่ไหมคะ อาโน ดาวินชีจัง ถ้าเป็นอย่างนั้นเหล่าเซอร์วานทั้งหลายก็แบบส่งกลับไปแล้วล่ะ การสูญสิ้นของมนุษยชาติโดนแบบว่าแก้ไขแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่คานเดียวแล้วนี่นา คนที่จะเหลืออยู่ก็มีแบบคนอย่างฉันที่แบบอยู่มาตั้งแต่ก่อนที่ Grand Order จะเริ่มขึ้น แล้วก็เซอร์วานที่แบบแปลกๆที่แบบ NatZilla จังไม่สามารถปล่อยได้ แน่นอน pattern ของร่างเวทมนต์เนี่ยยังคงเก็บไว้อยู่ ถ้าเกิด raise shift ขึ้นมาแล้วก็สามารถทำแบบพันธสัญญาได้เหมือนเมื่อก่อนนั่นแหละ ข้อ1ค่อยยังชั่ว ข้อ2ก็ไม่ใช่ว่าต้องลาจากทุกคนสินะ ค่อยยังชั่วก็แปลว่า เหล่าเซอร์วานในแบบคานเดียวของผมจะไม่หายไปนะครับ ค่ะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็มันจะแบบน่าเศร้าเกินไปนะคะ อะแต่ว่า ถ้าเกิด raise shift ก็ใช่แล้วจะทำแบบง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วล่ะไอการที่จะสามารถ raise shift ได้เนี่ยจำเป็นต้องขอคำอนุญาตจากสหประชาชาติแล้วก็ไอสมาคมนะ พอทุกอย่างเนี่ยกลับไปสู่ปกติแบบตอนนี้การที่จะ raise shift ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องต้องห้ามมะเวลานั้นก็ส่วนของเวลานั้นอะนะเรื่องแบบสิทธิแล้วก็แบบปัญหาทางด้านความรับผิดชอบเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะจัดการอะไรสักอย่างเองฟู เอาละก็สถานการณ์ของคานเดียก็ประมาณนี้นี่แหละ ก็จริงๆเนี่ยน่าจะมีอะไรติดใจอีกเยอะนะ แต่ตอนเนี้ยน่าจะมีอะไรที่แบบให้ความสำคัญมากกว่า NatZilla จัง มาชู พวกเธอเนี่ยเอาแบบไออุปกรณ์เนี้ยไปติดตั้งที่สถานที่ที่นี้ให้หน่อยสิ อะไรระยะทางที่ต้องเดินไปเนี่ยก็แบบแค่กิโลเมตรเดียว ก็แบบไปกลับก็คงไม่เกิน 20 นาทีหรอก ก็แบบยังถือว่าโชคดีนะไอ้วันเนี้ยเป็นแบบวันดีที่แบบว่าปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งก็แบบปล่อยผ่านไปไม่ได้หรอก เอาละไปเร็วเข้า ไปดูสิ่งที่แบบเธอแบบว่าเอาคืนกลับมาให้ดูสิ ข้อ1 question mark ข้อ2 question mark 2 ตัว อะไรเหรอเจ๊ ค่ะ รับทราบค่ะ ไปกันเถอะรุ่นพี่ ไปไหนอะ ฟูฟู ข้อหนึ่งพายุหิมะหยุดแล้ว ข้อสองนี่มันอะไรกันเนี่ยความสีฟ้าครามนี่ นี่คือท้องฟ้าจริงๆหรอคะ เป็นของยุคสมัยของพวกเรา ของโลกของพวกเรา ฉันก็ลืมไปเลยเหมือนกัน ด็อกเตอร์ เมื่อก่อนด็อกเตอร์เคยพูดเอาไว้นะคะ คานเดียเนี่ย ข้างนอกเนี่ยแบบว่าพายุตกตลอดเวลา แต่ว่าก็แบบมีนานาทีนะ ที่จะแบบว่าฟ้าใสแล้วก็สามารถเห็นดวงดาวที่สวยงามได้ แล้วก็ต้องมีสักวันหนึ่งอ่ะที่จะมาถึงแล้วก็ฉันสามารถมองเห็นได้ ทั้งๆที่แบบไม่มีอะไรสามารถยืนยันได้แท้แต่ก็แบบพูดอย่างหัวเราะ ข้อหนึ่งสมเป็นด็อกเตอร์จริงๆเลยเนอะ ข้อสองนั่นอ่ะเป็นความฝันของด็อกเตอร์แหละนั่นคงเป็นความฝันของด็อกเตอร์เลยล่ะ โอ้โหยิงคู่ค่ะฉันในตอนนี้แบบว่าดีใจจริงๆเลยที่มีชีวิตอยู่แบบว่าโดนคนช่วยเหลือมามากมายแล้วก็คนแบบว่าคอยสนับสนุนทุกหลายคนทำให้ฉันสามารถมองเห็นท้องฟ้านี้ได้มันเป็น1 ปีที่เหนื่อยมากเลยถึงแม้จะเป็นออเดอร์ที่ลำบากมากแต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบคุ้มค่ารุ่นพี่ล่ะคะ ถ้าเราคิดดูดีๆเนี่ยรุ่นพี่ก็มาถึงคานเดียโดยความบังเอิญโดนแบบว่าเข้ามาแล้วก็โดนอัญเชิญแบบว่าเชิญมาเป็นแบบ master และก่อนที่จะรู้ถึงหน้าที่ของตัวเองซะอีกเนี่ยก็เข้าสู่แบบว่าคดีแล้วก็ต่อสู้จนมาถึงจุดนี้การเดินทางครั้งนี้ Grand Order ครั้งนี้ค่ะสำหรับ รุ่นพี่แล้วเป็นยังไงหรอคะข้อ1สิ่งหน้าแน่นอนอยู่แล้วข้อ2มันก็คงเหมือนกับมาชูนั่นแหละเหมือนกับน้องโลแหละจ้ะ ไม่ต้องตกใจไป ค่ะฉันก็ความรู้สึกเดียวกันค่ะแล้วก็ยินดีด้วย My Master ไม่ว่าที่ไหนก็ตามฉันจะอยู่ตามไปค่ะก็การเดินทางของพวกเราเนี่ยยังต้องเดินทางกันต่อนี่นาเอาเป็นว่าไปจนถึงแบบว่าสุดขอบฟ้านั่นกันดีกว่าถ้าเกิดสำเร็จแล้วก็ไปข้างหน้าต่อไปอีกแล้วก็ไปข้างหน้ากว่านี้อีกไอ้สิ่งนั้นน่ะเป็นแบบว่าออเดอร์ปกติของพวกเราไม่สิของมนุษยชาติทั้งความไม่สบายใจต่ออนาคตความเศร้าทุกอย่างเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนกลายเป็นความหวังได้แล้วก็ต้องมีการผจญภัยมากมายรออยู่มากแน่เลยค่ะ เอาล่ะไปกันดีกว่า master ไม่ว่าจะอะไรจะรออยู่ก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าไปสู่ปีใหม่ที่แบบว่าคุณนำพากลับมาดีกว่า ฟิวจบแล้ว ฟูจบแล้ว Grand Order Complete ได้ไงต้องมีอะไรต่อ ค่ะ รับทราบ mission แล้วค่ะ ไปกันเถอะรุ่นพี่ ยายาก็แบบจับมือกันไปซะแล้วสิ ไม่ใช่แค่มาชูนะ แต่ก็ NatZilla จังก็ทำแบบรอยยิ้มที่ดีมากเลย ฟูมือไอ้นั่นน่ะ มันแบบหลังจากที่ตอนที่อเมริกาแล้วมั้ง เป็นยังไงบ้างดาวิชีจัง NatZilla จังแบบว่าทำผลงานมาเนี่ย การต่อสู้ครั้งนี้มันแตกต่างจากแบบว่าโหดร้ายกว่าเมื่อก่อนมากเลย แบบว่าต้องต่อสู้กับกองทัพเลยนะ ปกติเนี่ยคงไม่คิดกันใช่ไหมทั้งที่แบบหนีก็ได้จะไปซ่อนตัวก็ได้แท้ๆ แต่ว่า NatZilla จังเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งอะไรเลย ถึงแม้การเติบโตในฐานะจอมเวทเนี่ยยังอ่อนไปหน่อยก็เถอะแต่ในฐานะ master ที่คอยดูแลเซอร์วาเนี่ยถือว่าเป็นการเติบโตที่ดีมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็สามารถเป็นแบบว่า master ที่เป็นตัวแทนของคาเดียได้แน่เลย ได้แต่ประทับใจแล้วก็รอลุ้นเลยเนอะ เธอเนี่ยสามารถเชื่อใจในมนุษย์ได้งั้นหรือเนี่ย แต่ว่าจะดีหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ อธิบายเขาไปจะดีกว่ามั้ง ก็เข้าใจว่ามีอะไรอยากจะซ่อนอยู่นะ แต่ว่าสิ่งที่เธอทำอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการต้มตุ๋นเลยนะ ลองคิดดูดีๆสิ ถ้าเกิดอธิบายเรื่องของเธอแล้วก็ เรื่องของผอ.คนเก่าเนี่ย NatZilla จังเขาจะเกลียดเธอคิดอย่างนั้นเหรอ อะอย่า แต่ว่าไอ้เรื่องนั้นทำไม่ได้หรอกผู้ชายที่แบบเอ่ยนามว่า Solomon เนี่ย ถ้าเกิดเป็น Solomon ตัวจริงแล้วก็ตัวตนของฉันเนี่ยจะสามารถกลายเป็นไพ่ตายได้แต่ว่าถ้าเกิดโดนแบบว่าตั้งแผนรับมือก่อนแล้วก็ไม่สามารถใช้เป็นแบบว่าไพ่ตายได้นี่นาก็เลยไม่สามารถบอกให้ NatZilla คุงเนี่ยรับทราบก่อนได้งั้นหรือมะช่วยไม่ได้ก็แบบทางนั้นน่ะมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพกว่านะถ้าเกิดด็อกเตอร์คิดอย่างนั้นแล้วก็ฉันก็แบบว่าจะแบบช่วยปิดบังด้วยแล้วกันถ้าเกิดทำอย่างนั้นให้แล้วก็จะช่วยได้มากเลยมันไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจใน NatZilla จังอะนะแต่ว่าเรื่องนี้เท่านั้นแหละผมเนี่ยเป็นมนุษย์ที่โหดร้ายมากแบบว่าปิดบังเรื่องที่สำคัญที่สุดกับ NatZilla จังเนี่ย แต่ว่าเธอคนนั้นมาสู่คาลเดียเนี่ยดีใจจริงๆเลยไม่ใช่แบบว่าจอมเวทแต่ว่าเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา แต่วิชิจังไม่ใช่ว่าอัจฉริยะอย่างเธอที่มาช่วยมนุษยชาติไว้คนเดียวแต่ว่าเป็นเธอคนนั้นที่แบบเป็นคนปกติตรงไปตรงมาแล้วก็แบบว่าโดนคนรอบข้างช่วยเหลือจนกระทั่งสามารถช่วยโลกนี้ได้ นั่นแหละถึงจะเป็นคุณค่าของมนุษยชาติเป็นการโชว์แบบคุณค่าที่แท้จริงขึ้นมาไม่ใช่งั้นหรือกษัตริย์ Solomon น่ะน่าจะแบบเชื่อมั่นในสิ่งนั้นผมคิดเช่นนั้นนะ Solomon กับผมเนี่ยเป็นแบบคนละคนกันน่ะก็ Solomon เนี่ยไม่มีอารมณ์แบบว่ามนุษย์หรอกเรื่องนั้นหมายความว่ายังไงอ่ะจะบอกว่าจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยจะบอกว่าเยือกเย็นงั้นหรือเปล่ามันแบบง่ายกว่านั้นน่ะโฮร่าก็แบบไม่ว่าจะแบบว่าฮีโร่คนไหนก็ตามตอนแรกเนี่ยต้องแบบว่าเป็นคนปกติก่อนแล้วค่อยกลายเป็นฮีโร่ใช่ไหมล่ะก็แบบว่าถึงจะมีเลือดของพระเจ้าหรือว่าโดนเป็นแบบเด็กในคำทำนายก็เถิดเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ใช่ว่าจะกลายเป็นแบบฮีโร่เลย เริ่มต้นเนี่ยต้องแบบมีชีวิตในฐานะมนุษย์ก่อนมีช่วงเวลาที่เป็นมนุษย์ปกติก่อนที่จะกลายเป็นแบบว่าวีรชนที่แบบว่ามีความสามารถต่างจากมนุษย์ใช่แล้วถึงตอนที่ฉันเกิดมาเนี่ยจะเป็นอัจฉริยะแล้วก็เถิดก็จนกว่าจะแบบถึง อายุที่สามารถทำอะไรได้อิสระเนี่ยฉันก็แบบใช้ชีวิตแบบค่อยๆไปค่อยๆไปเหมือนกัน ก็แบบว่าโดนบอกว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยมันก็ดีอะนะรู้สึกดีเหมือนกันแต่ว่าประสบการณ์ตอนเด็กเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบสำคัญเหมือนกันนะก็แบบพอกลายเป็นวีรชนเนี่ย ความเป็นอิสระของตัวบุคคลเนี่ยก็ไม่สามารถมีได้แต่ตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยก็ยังสามารถมีอิสระที่แท้จริงได้นะและนั่นก็เหมือนกับว่าวิญญาณวีรชนเหมือนกัน ไม่หรือว่า คือกษัตริย์โซโลมอนเนี่ย มากก็อย่างนั้นแหละโซโลมอนเนี่ยไม่มีแบบช่วงเวลาที่เป็นมนุษย์มาก่อนเขาเนี่ยพอเกิดขึ้นมาเนี่ยก็โดนแบบว่าทำให้เป็นแบบกษัตริย์ที่สามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าแล้วก็โดนแบบว่าเรียกร้องแบบหน้าที่ในฐานะกษัตริย์จากผู้คนก็แบบว่ากษัตริย์ที่มากความรักเนี่ยถึงจะบอกโดนบอกว่าเป็นชื่อนั้นก็เถิดแต่ว่านั่นน่ะก็เป็นสิ่งที่คนรอบข้างต้องการเขาเนี่ยไม่ได้แบบมีจิตใจหรือจิตวิญญาณของตัวเองเลยแม้แต่ช่วงวินาทีเดียวถึงแม้จะมีพลังที่สามารถมองทะลุทุกอย่างได้แต่ว่าไม่สามารถออกความคิดเห็นต่ออะไรได้โซโลมอนเนี่ยเป็นเหมือนชื่อของเครื่องมือน่ะเป็นเหมือนกับว่าเครื่องมือที่ทำให้ ประเทศแห่งนั้นพัฒนาขึ้นโดยโดนพระเจ้าสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นโซโลมอนเนี่ยไม่มีความเป็นคนหรอกก็เขาเนี่ยไม่เคยแบบยุ่งเกี่ยวกับโลกโดยในฐานะตัวมนุษย์เลยไม่ได้มีแบบอิสระในการที่จะเป็นมนุษย์เลยก็เลยแบบว่าอธิษฐานที่จะกลายเป็นมนุษย์งั้นหรือ พวกวิญญาณวีรชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถทำอะไรบนโลกนะปัจจุบันได้เพราะฉะนั้นส่วนมากเนี่ยก็จะอธิษฐานขอให้ได้ร่างเนื้อโซโลมอนเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะกลับมาในฐานะของกษัตริย์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็แค่อยากจะกลายเป็นมนุษย์งั้นหรือ ก็แบบว่าความเป็นอิสระที่จะเป็นมนุษย์ที่แบบเหล่าวิญญาณวีรชนคนอื่นเนี่ยก็แบบประสบมาก่อนแล้วก็อยากจะรู้จักสิ่งนั้นงั้นหรือเนี่ย แล้วก็เกิดใหม่กลายเป็นผมยังไงล่ะคำอธิษฐานของกษัตริย์โซโลมอนน่ะเป็นจริงแล้วก็อย่างนั้นแหละเวลาที่กลายเป็นโรมานีอาคิแมนเนี่ยทุกอย่างช่างวิเศษไปเลยก็แบบวงจรเวทมนต์ก็หายไปตาหมื่นลี้ก็หายไปก็แบบสามารถมีแบบชีวิตที่เป็นอิสระตามใจของตัวเองได้ นะมันก็แบบเป็นแบบเหมือนช่วงเวลาแห่งความฝันของฉันเลยแหละก็สิ่งที่ฉันแบบว่าหวังไว้เนี่ยก็คือสิ่งนี้นี่เอง ว่าแต่ทำไมถึงตั้งชื่อเล่นว่าโรมันล่ะบังเอิญเหรอ ไม่หรอกมันแบบมีความหมายนะ คนของยุคสมัยของโซโลมอนเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่แบบว่าปรับเปลี่ยนง่ายเหมือนคนของยุคสมัยนี้ ถึงแม้จะมีแบบความคิดเพื่อสังคมอยู่ก็ตามแต่ว่าความคิดเพื่อตัวเองหรือว่าความแบบว่าเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมี ก็คนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมีเวลาอิสระแล้วก็นะก็จะแบบมีความคิดเป็นอิสระของตัวเองแต่ว่าในกฎกติกาของสังคมที่มีพระเจ้าอยู่เนี่ยการที่เชื่อฟังทำตามเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นตอนที่รู้จักคำว่าโรแมนซ์เนี่ยก็แบบว่ารู้สึกตกใจมากรู้สึกดีใจเหลือเกิน อิสระที่จะมองเห็นความฝันของอนาคตหัวใจที่แบบต้องการถึง วันพรุ่งนี้ที่ดีขึ้นอีกก็แบบว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะโดนสร้างขึ้นมาหลังที่ตอนที่พวกเราอยู่ถึงแม้ว่าจะมารู้ทีหลังว่าคำว่าโรมัสเนี่ยมาจากคำว่าโรมัน ก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะจะดีหรอ แต่เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้นนะก็ตอนนี้ไม่มีโรมันที่แข็งแกร่งที่แบบบุกทำร้ายอิสราเอลเหมือนในยุคสมัยของกษัตริย์เฮโรเดสแล้วนี่นายุคสมัยโลกนี้ก็แบบว่าเป็นสิ่งที่หลั่งไหลถ้าเกิดเติบโตในแบบว่าใน สิ่งนั้นน่ะก็โอเคแล้วมะก็แบบติดใจในเรื่องนั้นน่ะก็เลยแบบขอชื่อโรมันยังไงล่ะ ก็ตอนที่ฉันกลายเป็นคนเนี่ยฉันก็อยากจะมีชีวิตแบบนั้นก็คิดอยู่ในใจอย่างนั้นนั่นแหละยาเลยยาเลยพอโดนบอกด้วยหน้าตาอย่างนั้นเนี่ยก็แบบว่าทำให้ฉันรู้สึกผิดเลยที่แบบว่ามาจิ้มจ้องอย่างนั้น แต่ว่าจะดีหรอถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็เธอจะทำการทิ้งอิสระของตัวเธอเองนะ10 ปีงั้นหรือ มันช่างเร็วเหลือเกิน แต่ว่าไม่เป็นอะไรหรอกเพราะมี NatZilla จังอยู่นี่นาถ้าเกิดเธอคนนั้นน่ะกลายเป็น master ที่ดีแล้วก็มีแบบความหมายแล้วล่ะที่ฉันจะอยู่ที่นี่สิ่งนั้นน่ะก็เหมือนกับเป็นความหมายอันยิ่งใหญ่สำหรับผมที่เป็นมนุษย์ก็แบบคุ้มค่าแล้วต่ออิสระในการใช้ชีวิตอยู่จนมาถึงจุดนี้หล่อมาก master โรมัน หล่อมากด็อกเตอร์ เอ้าถึงเวลา briefing แล้วเดี๋ยวฉันจะไปที่ห้องควบคุมก่อนนะงั้นก็แค่นี้แล้วกันถ้าเกิดผมหายไปแล้วก็ที่เหลือก็ฝากด้วยนะเลโอนาร์โด10 ปีของเธอ ตอนที่เห็นจุดจบของมนุษยชาติที่ตอนที่เธอกลายเป็นมนุษย์เนี่ยจะให้หลีกเลี่ยงสิ่งนั้นได้ก็เลยแบบว่ากรีดร้องและคอยวิ่งเหมือนกับหนีอะไรสักอย่างมันไม่มีความเป็นโลมาสเลยไออิสระที่แบบว่าเป็นนรกอย่างนั้นน่ะ ก็แบบได้อะไรตอบแทนจริงๆแล้ว ความรู้สึกของเธอที่อยากจะมีชีวิตในฐานะมนุษย์ความหวังของกษัตริย์ Solomon ถึงแม้จะไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้ก็เถิดแต่ยินดีด้วยความหวังของเธอมันสำเร็จแล้วล่ะโรมาเนียคีแมนเธอคนนั้นน่ะเป็น master ที่แบบว่าแข็งแกร่งแล้วแบบว่าสามารถส่งออกไปข้างนอกได้เลย มะก็ยังมีจุดที่ไม่สามารถไว้ใจได้นะไอ้เรื่องนั้นน่ะก็เก็บเป็นการบ้านแล้วกัน เลื่อนได้ขั้นนะครับผมอะไรเนี่ยได้เกรดคอร์ส มานั่นเอง แล้วก็โอ้ โฮกุเลเวลขึ้น เป็นเลเวล3หรือ เอ๊ะหรือเป็นเลเวล3แล้วก็มีข้อมูลของเกเทียแล้วก็โซโลมอนขึ้นมาให้สามารถดูได้นะครับผม แล้วก็มาที่หน้าจอเฉยอะ โอเคก็จะมีไปที่ My Room แล้วก็ที่ Material นะครับผมของหกไอ รายละเอียดตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็จะมีนั่นไงอยู่นี่ไง มี เกเทียซึ่งเป็น ก็คือ72เสาของ เทพมารของโซโลมอนนั่นแหละแต่ว่ายังมีจิตใจของตัวเอง ก็มีเขียนรายละเอียดโอ้โหยาวเชียว เดี๋ยวค่อยมาอ่าน แล้วก็โซโลมอนซึ่งตัวจริงของเขาก็คือดร.โรมันนั่นแหละ ทีนี้มีแต่โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ดูจากเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยก็คือว่าโซโลมอนเนี่ยสูญเสียตำแหน่งของวีรชนไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถถูกอัญเชิญได้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะ หรือถ้าเกิดไม่รู้ว่าทาง ไทมูนเกิดอยากจะเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วก็ให้แบบดรโรมันกลับมาเป็นเซอร์วานเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ ก็ต้องรอดูใน เนื้อเรื่องต่อไปนะครับผมว่าเขาจะทำอะไรต่อ ก็ถือว่าจบไปแล้วกับเกม Fate Grand Order episode สุดท้าย episode Solomon ต้องรอดูกันต่อว่าจะมี Fate Grand Order 2หรือภาคต่ออะไรต่อไปหรือเปล่าก็ขอจบวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบนะครับผมสวัสดีครับ